สวัสดีครับ วันนี้พี่ปันจะมาทำเสียงสัตว์นะครับ โอเคไหมอ่ะเริ่มเลย chicken ร้องไง chicken ร้องไง
ไก่ไก่
ไก่ไก่ร้องไงไก่ไก่
เอเอ
เอ๊
บ
แล้วม้าร้องไงครับ
กับกับ
เฮ้ยกับกับแล้วหมูร้องไงลูกหมู
อูอู
อูดอูดอย่างนี้เหรอ แล้วตัวอะไรอีกเนาะหมาหมาหมาร้องไงหมา
ก้องก้อง
ง่องง่องแล้วแมวร้องไงลูกแมว
เป้า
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 เมียว
เป้า
เมียว
เป้าเป้า
โอ้ย เฮ้ยแล้วแพะร้องไงแพะร้องไงลูก
แบ
แพะร้องไงใหม่ดิ เอ๊ะร้องไงอย่างนี้เหรอ
อา
เอ้ยแล้วเสือร้องไงเสือ เฮ้ย เสือมันน่ากลัวแล้วช้างร้องไงครับ ช้างร้องไงลูก
แบแบ
แปนแปนเก่งมากเลย ตัวอะไรอีกตัวอะไรอีกฮิปโปร้องไงฮิปโปอ่ะ
โบมะ
ฮะ
โบ มะ
โปร้องไงฮิปโปอ่ะ โปมะร้องงี้เหรอเหรอโอ้ย เฮ้ยฝนตกหนักไหม หนักมากเลยนะลูกเนาะ ลาไปก่อนนะครับ กดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบา
บาย
ย